ใจผิดกันหมดแล้ว วันนี้จะขอมาแก้ตัวจากการลงคลิปในคราวที่แล้ว เรื่องของการจองรอบในแอปของ Shopee Food เมื่อเราเข้าระบบมาแล้วนะ พอเราเปิดระบบแล้วเนาะ เปิดระบบแล้ว มันจะมีขึ้นคำว่าตรงนี้เนาะทั้งหมด แล้วคราวที่แล้วที่ทำคลิปว่าเฮ้ย มันจองรอบในนี้ได้แล้วหรอ มันเลือกได้แล้วหรอว่าจะเป็น food หรือจะเป็น express ในความเป็นจริงมันเลือกไม่ได้ ตัวนี้ใช้เลือกไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครจะวิ่ง food เขาเอาไว้ให้ดูจุดที่มีตำแหน่งตรงไหนว่ามันมีอาหาร มีร้านหรือว่ามีการสั่งหนาแน่นที่สุดณเวลานั้น ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เป็น food เราอยู่ตรงนี้ ตรงไหนหนาแน่น เอาที่บ้านไม่มีตรงไหนหนาแน่นเลย
อ่ะ
จุดที่หนาแน่นจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะ ส่วนตรงนี้จะเป็น Express พอเราเลือกดูแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเลือกแล้วเราจะได้งาน Express นะ แต่คือมันให้ดูว่าพื้นที่ตรงไหนมีการส่งด่วนแบบหนาแน่นอยู่ เฮ้ย นี่ไงเห็นไหม เข้ามาแล้ว 494 บาท แต่วิ่งไปปากเกร็ดเราไปไม่ได้ไง คือนี่โชว์ให้เห็นกันสดๆเลยนะ งาน Express เข้ามาแล้วเนี่ย 500 เนี่ย อันเนี้ยคือมันเลือกไม่ได้อยู่ๆมันก็ยิงเข้ามาเลย แต่พื้นที่ที่เราอยู่อ่ะ มันมีการส่งพัสดุแบบด่วน ปิดก่อน เดี๋ยวปิดก่อน ช็อต feel มาก ช็อต feel มาก ทำไมฉันไปไม่ได้ <laughs> ช็อต feel มาก ยังไปไม่ได้ เสียดายโอกาสนี้มาก แต่คือจะมาอธิบายให้ทุกคนเห็นว่า มันไม่สามารถที่จะเลือกได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราปิดแอปอ่ะ คือเราไม่รับงานมันจะดูไม่ได้ แต่พอเราเปิดแอป การทำงานของแอปขึ้นมา เราจะดูได้ว่าพื้นที่ตรงไหนมีการใช้งานที่หนาแน่น ให้เราวิ่งเข้าไปพื้นที่ตรงนั้น เรามีโอกาสจะได้รับงานสูง ขอมาแก้ตัวในความผิดพลาดคราวที่แล้วด้วยความที่เราไม่รู้ แต่มีคนมาอธิบายคอมเมนต์ไว้เยอะมาก ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วขอให้คลิปนี้มันดันดันดัน ทุกคนจะได้ช่วยแชร์กันไป แล้วถ้าใครอยากวิ่ง Express กรุณาจองรอบ วิธีการจองรอบ กดเข้ามาตรงนี้ แล้วมันเขียนว่าตารางจองรอบ ให้เข้าไปจองรอบในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ตารางจองรอบ ลองเข้ามาเช็คดูว่าเข้ามาจองรอบยังไง เห็นไหมคุณจะจองรอบอะไรบ้าง จองรอบอาหาร จองรอบส่งด่วน เห็นไหม ก็ให้เลือก สมมุติว่าจองรอบอาหาร มันก็จะมีเวลาให้เลือก เห็นปะ นี่วันที่ 20 มีรอบไหนบ้าง มีเขตไหนบ้าง เห็นไหม แล้วก็ให้เราครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ area ตรงนั้น อันนี้คือ นี่คือการจองรอบ แต่ในหน้าแรกคือเขาให้ดูพื้นที่เฉยๆ ฝากขอบคุณแล้วก็ถ้าทำอะไรผิดไปต้องขอโทษไว้ด้วย ด้วยความที่เราไม่รู้ แต่ว่ามีรุ่นพี่มาแนะนำไว้เยอะแล้ว คนที่เป็นมือใหม่ที่เข้ามาวิ่งไรเดอร์จะได้มีโอกาสดูคลิปนี้ไปด้วย แล้วก็จะได้ทำถูกต้องถูกวิธีมาครับ มาเป็นครอบครัวไรเดอร์ด้วยกัน